ความดันโลหิตสูงคือโรคที่เงียบ เงียบจนหลายคนไม่รู้ว่ามีอยู่ในร่างกาย แต่เมื่อแสดงอาการมักจะมาพร้อมกับภัยร้ายของสุขภาพที่ยากจะย้อนคืน คุณรู้ไหมว่า ความดันสูงเป็นสาเหตุหลักของโรคหลอดเลือดสมองแตก เพราะความดันที่ไม่ถูกควบคุม อาจทำให้หลอดเลือดในสมองฉีกขาด แตกเฉียบพลัน เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้ค่ะ ความดันโลหิตสูงเรื้อรังทำให้หลอดเลือดโดยเฉพาะหลอดเลือดขนาดเล็กในสมอง ต้องรับแรงดันตลอดเวลา ผนังหลอดเลือดเสื่อมสภาพ และความดันสูงยังทำให้เกิดการหนาตัวผิดปกติของผนังหลอดเลือด หลอดเลือดสูญเสียความยืดหยุ่น และถ้าหากบังเอิญไปเจอกับความดันที่พุ่งกระทันหัน เช่นความเครียด ออกแรงเบ่ง หรือไม่ทานยาควบคุม หลอดเลือดก็จะปริแตกได้ค่ะ หัวใจก็ไม่รอด ความดันสูงทำให้หัวใจทำงานหนักตลอดเวลา กล้ามเนื้อหัวใจหนาตัว จนสูบฉีดเลือดได้ไม่พอ จบลงด้วยภาวะหัวใจล้มเหลว หรือกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน ไตก็ถูกกระทบ ความดันโลหิตสูงสามารถส่งผลเสียต่อไตได้ โดยทำให้หลอดเลือดในไตตีบแคบลง ซึ่งขัดขวางการไหลเวียนเลือดไปยังไต ทำให้ไตทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ และอาจนำไปสู่ภาวะไตเสื่อม หรือไตวายเรื้อรังได้ในที่สุด แม้แต่ดวงตาก็ถูกคุกคาม เส้นเลือดเล็กๆที่จอตาอาจอักเสบ ตีบหรือแตก ผู้ป่วยบางรายสูญเสียการมองเห็นโดยไม่ทันตั้งตัว แต่ข่าวดีก็คือ ความดันโลหิตสูงควบคุมได้ เพียงคุณวัดความดันสม่ำเสมอ ทานยาอย่างต่อเนื่อง ลดเค็ม ลดหวาน ลดน้ำหนัก เลือกกินผักผลไม้ และออกกำลังกายอย่างเหมาะสมค่ะ การรักษาและป้องกันโรคความดันโลหิตสูงเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ อย่าปล่อยเอาไว้ไม่รักษาเป็นอันขาด เนื่องจากโรคนี้สามารถนำไปสู่ภาวะเรื้อรัง และภาวะแทรกซ้อนร้ายแรงตามมาได้อีกค่ะ สำหรับการแพทย์จีนจะให้ความสำคัญกับการดูแลฟื้นฟูไต ซึ่งเป็นรากฐานชีวิต ดูแลหลอดเลือดให้โล่งสะอาด เพิ่มความยืดหยุ่นของผนังหลอดเลือด ปรับประสิทธิภาพการไหลเวียนของเลือด เพื่อรักษาระดับความดันโลหิตให้เสถียร ลดไขมันในหลอดเลือด และลดการก่อตัวของลิ่มเลือด ฟื้นฟูสุขภาพโดยรวมให้สมดุลแข็งแรง จนคุณมีค่าความดันโลหิตอยู่ในระดับปกติ ช่วยให้ผู้ป่วยมีโอกาสค่อยๆลดการทานยาคุมความดันโลหิตให้น้อยลงเรื่อยๆ หรือหยุดใช้ยาได้ในที่สุด การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ สาม เก้า เก้า